วันนี้ให้ดูขี่กินหญ้าแบบธรรมชาติธรรมชาติ เลิกงานยามเย็น เลิกงานยามเย็นนะครับ ก็พาน้อง สุพรรษามากินหญ้าธรรมชาติเลย นะครับ หญ้าเยอะมาก ใกล้ที่ทำงาน ที่ทำงานก็ ช้างไทยทัพพญา ตอนมาพร้อมนะครับ พอมาอยู่แล้วก็เริ่มอ้วนแล้ว เพราะว่าที่นี่ หญ้าธรรมชาติเยอะ ตกตอนเย็นเลิกงาน ก็จะ ขี่ พากินหญ้าธรรมชาติ ประมาณสองชั่วโมงครับ ประมาณห้าเลิกงานห้าโมง แล้วก็มาเดินกินสบายๆประมาณเกือบทุ่ม แล้วก็ จะเอาไปล่าม ล่ามไว้ ใช้เชือกยาวๆ สมัยก่อนใช้โซ่ ตอนนี้ใช้เชือกยาวๆ ให้เขาได้ อยู่แบบสบายๆ แบบเดินไปเดินมา ช้างจะได้ย่อยสบายครับ ตอนนี้ให้กินตามใจเลยตามใจเลย จะเดินไปทางไหน จะกินไปทางไหน จะกินจอกอเล็กกอใหญ่ จะกินหญ้า อ่อนหญ้าแก่ตามสบายเลย ไม่ได้นั่งคอนะครับ นั่งหลังเลย ตามใจเขา ตอนเย็นๆนี่ตามใจเขา ช่วงกลางวันเขาเดินทัวร์แขก ในเมื่อเขาเดินทัวร์แขกก็เราบังคับเขาแล้ว อ่ะ ตอนนี้ก็สบายๆ น้องสุนิสา กับน้องสุพรรษา สองเชือก ให้กินแบบสบายๆเลย เอฟ ซี ทุกท่านไม่ต้องเป็นห่วงนะ หลายคน เอฟ ซี ทุกท่านกลัวแบบว่า เอาช้างมาจากลากซุงแล้วมาทัวร์แขก จะทำให้น้องทรมาน ใช้งานหนัก ไม่หนักครับ เอฟ ซี ไม่หนัก ไม่หนัก เห็นไหม เราจะขี่หลัง ไม่ใช่ขี่คอ ขี่หลัง ให้เดินกินไปเลย ธรรมชาติ ตามสบาย ตามใจเธอ เธอต้องการแบบไหนไปเลย เรามีหน้าที่นั่งหลังอย่างเดียว ถ้าจะปล่อยให้กินไปเลย เดี๋ยวเตลิดเปิดเปิงไปกินข้าวโพดไปกิน นู่น แถวนี้เขาทำ เขาทำไร่สับปะรด ไร่สับปะรด เคยปล่อยนะครับ ปล่อยแล้วก็ไปกินสับปะรดเขา หมดไปตั้งห้าหกพัน ไม่ไหว ก็เลยเนี่ยนั่งคอแล้วก็ นั่งหลัง ไม่ใช่นั่งคอแล้วนั่งข้างหลัง เอาไปเลย เธอจะกินยังไง เธอจะไปยังไงก็ตามใจเธอก็แล้วกัน สุนิสากับสุพรรษา แม่ชื่อช่างคล้องกันเหลือเกิน เป็นช้างภาคเหนือทั้งสองเชือก สุนิสาก็มาจากรากไม้เช่นเดียวกัน สุพรรษาก็มาจากช้างโลกสวย